เอาละมาดูภาพรวมสักหน่อยไหม
ครับ
วันนี้เพื่อนบ้านเขาเขียวกันหมดบ้านเราดูเหมือนก็อ่านไลน์แล้วนะตอนนี้เริ่มอ่านไลน์แล้วนะครับแล้วก็ทิศทางจะเป็นอย่างไรน่าสนใจเลยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับไปพูดคุยกับคุณชัยยศจีวางกูลนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณชัยยศสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัยยศครับดูวันนี้อ่ะเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่เขียวกันหมดเลยแล้วบ้านเรากระพริบล่าสุดก็ดูเหมือนเขียวแล้วก็เขียวเข้มๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี้ยดูบรรยากาศวันนี้เนี่ยคุณชัยยศมองยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามองภาพของตัว SET Index เนี่ยน่าจะเกิดสัญญาณการ รีบาวด์ขึ้นมาได้นะครับก็เมื่อคืน
ครับ
ช่วงประมาณสัก ช่วงเช้านี้แหละนะก็มีข่าวเข้ามา ในส่วนของการที่ทางสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะ เข้าไปพูดคุยนะกับทางด้านเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาอีกรอบหนึ่งนะครับในเรื่องของการ
อืม
ผ่อนผันในเรื่องของตัว tariff ที่จะเกิดขึ้นก็คือตัว trade war นั่นแหละ
อือฮึ
นะครับก็ส่งผลให้วันนี้เนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นรอบบ้านเรานะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น
อือฮึ
ฮ่องกงไต้หวันอะไรพวกนี้นะวันนี้ก็ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าในส่วนของ ตัว SET Index วันนี้เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการ rebound ขึ้นมาได้ตามทิศทางของรอบบ้านนะเนื่องจาก
อือฮึ
การผ่อนคลาย
อือฮึ
ในส่วนของตัว trade war นั่นเองนะครับ
อืมครับอันนี้ถ้าดูจาก sentiment ภายนอกก็ถือว่าเป็นเชิงบวกนะฮะถ้าดูปัจจัยข้างในของภายในเนี่ยมันมีอะไรที่ยังเป็นห่วงยังน่ากังวลหรืออาจจะกระทบต่อ sentiment มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยในบ้านเราเนี่ยสิ่งที่ถ้ามองในเรื่องของตัวเศรษฐกิจเนี่ยผมมองว่าในส่วนของตัว
อือฮึ
GDP บ้านเรามีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นนะในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยภาพรวมๆต้องบอกว่าไม่ได้เป็นห่วงมากนะในส่วนของบ้านเรานะเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจดีแต่ทำไมหุ้นเราลงเอาลงเอาลงเอานะต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการลดความเสี่ยงของ
อืม ครับ อา อืม
ฝรั่งซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะถ้าเราเข้าไปแท็กดูจริงๆเนี่ยในส่วนของ นักลงทุนต่างชาตินะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะฮะเขายังขายอยู่เลยนะฮะอยู่ประมาณสัก
อืม อืม
20,000 ล้าน
อืม
นะ up to date เนี่ยประมาณ 20,000 ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็อีกผสมลงด้วยในส่วนของพวก
อือฮึ
LTF ที่ขายออกมาด้วยนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่
อือฮึครับ
ต้นปีมาเนี่ยเป็นลบอยู่ประมาณสัก 8,000 ล้าน เ
ครับ
อืม
พราะนั้นแน่นอนแหละครับมีฝั่งเดียวที่ซื้ออยู่ก็คือรายย่อย นะเพราะนั้น index มันเขาเรียกอะไร
อืม <chuckles> ครับ
มันก็รับไม่ไหวอะเนาะคือฝั่งเดียวซื้ออีก2คน
อือฮึครับ อือฮึ
ขายตลอดต่อเนื่องมานะมันก็เลยทำให้ภาพของตัว
ครับ
SET Index เนี่ย
อือฮึ
ค่อยๆอ่อนตัวลงมาประกอบกับ ในเรื่องของตัวหุ้นรายตัวอย่างเช่น AOT อย่างเช่น Delta
อือฮึ
นะครับซึ่งมันไปกระทบกับตัวพื้นฐานของเขาโดยตรงมันก็เลยทำให้ตัว
อืม
Index เนี่ยถูกพวก Market Cap ใหญ่ๆ
อือฮึ
Big Three นะฮะสองตัวนี้
ครับ
มันกดดัชนีลงมานะครับ
อืมนะครับครับเอ๊ะถ้าแกะรอยเรื่องของต่างชาตินิดหนึ่งอะที่บอกว่าเอ๊ะต้นปีเราได้เห็นตัวเลขเหมือนกันก็คือขายสุทธิ20,000กว่าล้านเนี่ยต่างชาติเขายัง
อืมอืมอืม
ครับ
กังวลอะไรดีฮะเพราะว่าดูแล้ว GDP ของเราอย่างที่คุณชัยยศก็มองว่าน่าจะเติบโตนะไตรมาสหนึ่งต่างชาติเขากลัวอะไรของหุ้นไทยครับคุณชัยยศเท่าที่ดู
ใช่ครับ คืออย่างนี้นะฮะคือ ไม่ได้บอกว่ากลัวหุ้นไทยนะแต่ว่าเขาลงเนี่ยเขาลงเป็นบาสเกต
อือฮึ อ๋อ <chuckles> ครับ
คือไม่ใช่บอกว่าของบ้านเราอ่ะโหลงอยู่ประเทศเดียวไม่ใช่นะคือฟิลิปปินส์อินโดก็ล
อ่าฮะ อ่าอ่า
งในบาสเกตเนี่ยลงกันทุกคนเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยลงเยอะที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ อ่าอ่า
นะครับทำไมถึงบอกว่าโอ้ทำไมของเราลงเยอะสุดแน่นอนนะถ้าเราไปดูตัวเลข GDP นะฮะ
ครับ
ของฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก
อืม
6-7
ครับ
อินโดก็ประมาณนี้
อืม
5-6 ของบ้านเรา
ครับ
ปิ่นปิ่น3
อืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาเลือกที่จะ
อืม
ลด position ลงอ่ะประเทศที่
อืม
GDP น้อยสุดมันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
อืม
ลดสัดส่วนลงมากที่สุดนั่นเอง
อ๋อเราไม่เร็วลงเดี่ยวเรามีเพื่อนลงแต่
อื ม
เราไม่ได้ลงเดี่ยวถูกต้องครับเราลงมาเป็นแพ็คครับ
เผอิญว่าเพื่อนเราเนี่ยสุขภาพ อ๋อแต่บังเอิญเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยสุขภาพทางเศรษฐกิจเขาดูดีกว่าเรา มันก็เลยลงน้อยกว่าเราประมาณนั้น
ลงน้อยกว่าใช่ครับแต่ว่าก็ประมาณ 7-8% เหมือนกันหมดนะฮะแต่ของบ้านเราจะประมาณสัก10
อ่าอ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็เยอะกว่าผลของเพื่อนบ้านนะฮะ
อืมครับครับ
ครับครับคุณชัยยศมองแนวรับของ SET Index รอบนี้เนี่ยน่าจะไม่หลุด1170ไหมฮะ
คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าคือตอนนี้เนี่ยถ้าเอาแนวรับจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณสักโซนนี้แหละฮะ1180ตรงนี้ด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแนวรับเมื่อประมาณช่วงโควิดอ่ะประมาณ
อืม
ตอนนั้นเลย
ครับ
นะฮะเพียงแต่1170เมื่อวานนี้เนี่ยที่หลุดลงมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการทำ new low มากกว่า
ครับ
มันทำ low มากกว่า นะฮะจริงๆ1180เนี่ยฮะไม่ควรหลุดเลย
อืม อืมครับ
นะฮะ ครับผม
อืมนะครับครับนะ
อืม ครับผม ถ้าอย่างนี้จังหวะนี้ถือว่าต้องลงทุนยังไงดีฮะถ้าเกิดแนะนำนักลงทุนควรจะสะสมถือกลางยาวหรือยังไงดีครับ
คืออย่างนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ที่เราควรจะต้องติดตามเลยหนึ่งเลยที่สำคัญเลยคือเรื่อง เทรดวอร์ ตัวนี้แหละ
อืม
อืม
นะถ้าสัญญาณดีนะถ้าสัญญาณดีเหมือนโทน
ครับ
soft ลงนะครับก็คือเหมือนเม็กซิโกแคนาดาพูดคุยกันได้ก่อนนะเอาแค่ 2ประเทศนี้ก่อน
อือฮึ อือฮึ ครับ
ผมว่าจีนอาจจะยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่
<laughs> อะฮะ
นะครับก็ให้ดูที่เม็กซิโกแคนาดาก่อนถ้าเจรจากันได้เหมือนอาจจะไม่ได้แบบลงตัวเลยทีเดียวอาจจะเป็นเฟสเหมือนรอบก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์การลงทุนเนี่ยจะดีขึ้น
อือฮึ อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ valuation ของเซ็ตตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในโซนที่ถือว่าถ้าลงทุนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ครับ
อื
นะครับเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าตอนนี้ความมั่นใจมากกว่าของนักลงทุนเนี่ยจะยังกลับมาไม่หมดคือเหมือนกับว่า
ครับ อืม
อืม
พอรอบก่อนก็พูดแบบนี้รอบนี้ก็พูดแบบนี้เดี๋ยวพอซื้อไปก็ติดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่านักลงทุนจะยังไม่ได้มั่นใจมากเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมนะฮะว่าควรลงทุนลักษณะแบบไหนก็คือยังคงแนะนำเป็นลักษณะของการเล่น
อา อา อือฮึ <coughs> ครับ
rebound มากกว่า
อา
ครับ
นะครับแล้วก็รอนิดนึงนะรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปอย่างที่บอกนะฮะตามเม็กซิโกตามแคนาดาดีๆนะถ้าผ่อนคลายเนี่ยถือว่าสัญญาณดีนะฮะหรือว่าถ้ามองง่ายๆแบบโอ๊ยอันนั้น
อือฮึ ครับ อือฮึ <coughs> ครับ อืม
ข่าวเรามาทีหลังนู่นนี่นั่นนะก็ขอให้ดัชนีเนี่ยยืนให้ได้ 1,200 ถ้วนๆเนี่ยนะมันก็จะเป็นสัญญาณการ
อือฮึ
rebound ได้สักรอบหนึ่งนะฮะ
อืมนะครับด้วยธีมของเล่น รีบาวด์ แบบนี้นะในเชิงของตัวหุ้นบ้างครับคุณชัยยศมีตัวไหนที่พอจะแนะนำมาได้บ้างครับ
ครับผม ครับผมก็วันนี้ทางกรุงศรีเราเนี่ยเลือกเป็นในส่วนของทางด้านตัวเอราวัณ
อ่าดี
อืม
นะครับก็แน่นอนแล้วฮะก็ตอนนี้เนี่ย
เอราวัณ ครับ
ทางรัฐบาลค่อนข้างที่จะหนุนเรื่องของการท่องเที่ยว
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ตัวเอราวัณเนี่ยนะจะเป็น โรงแรมที่มีสัดส่วนโรงแรมในประเทศนะฮะ
ครับ
เยอะที่สุดครับ
อืม
นะเพราะนั้นแน่นอนในเรื่องของมาตรการที่น่าจะเกิดขึ้นกันแล้วกันก็คือเที่ยวคนละครึ่ง
อือฮึ
นะตรงนี้นะฮะถ้าเกิดขึ้นจริงนะเอราวัณก็จะได้ประโยชน์ในจุดนี้
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยนะฮะเตรียมที่จะมีการ unlock นะในเรื่องของตัวโรงแรม Hop In นะจะเอามาเข้า
อืม
IPO นะตรงนี้
อืม
อืม
เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าก็จะเป็นเรื่องของการ
ครับ ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพของการขยายเครือโรงแรมของเขาไปได้นะครับก็แนะนำซื้อนะราคาพื้นฐานที่4บาทนะสำหรับตัวเอราวัณนะครับ
อือฮึ อืมครับ อืม อืมครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว BTS นะฮะก็อันนี้ตามข่าวในเรื่องของการจ่ายในเรื่องของตัว
ครับ อือฮึ
หนี้นะฮะที่ค้างคากันมานานนะประมาณ 12,000 ล้านนะก็ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าตรงนี้น่าจะทำให้
อือฮึ ครับ
DE ของเขาเนี่ยลดลงนะแล้วก็ทำให้สภาพคล่องของ
ครับ
BTS เนี่ยดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ประมาณ
ครับ
6.50 บาทครับ
ครับผม
อืมนะครับ
อ่ะอีกมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้เนี่ยในส่วนของกลุ่มพลังงานนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่า
อืม
sentiment ของตัวราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะหลังจากหลุด
ครับ
70 เหรียญลงมานะจากข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกังวลเศรษฐกิจเทรดวอร์ที่จะเข้ามากระทบในหลายๆประเทศ
อือฮึ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวทางด้านกลุ่ม OPEC Plus ที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิต
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาน้ำมันที่มันลงมาต่อเนื่องแบบนี้
ครับ
ครับ
ก็น่าจะกดดันในกลุ่มของพวกกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้
อืม
ครับผมเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณชัยยศครับวันนี้ครับ
ครับครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณชัยยศจิวางกูลจากกรุงศรีนะบล.
อืม
กรุงศรีนะครับแล้วก็อันนี้ก็แน่นอนฮะ ธีมก็คือกลยุทธ์ก็คือเล่น รีบาวด์
ครับ
สองหุ้นเลยฮะวันนี้ ERW กับตัวของ BTS นะฮะแต่ในแง่ของการเล่น
ครับ
รีบาวด์ นะครับ